วิธีวางจิตเมื่อถูกติเตียนหรือถูกทำร้าย ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงละฉันทะและวิตกชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้าน ถ้ามีใครประหารเธอด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนหิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศาสตรา เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวน เราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายใน ดังนี้ และหากคุณผู้ฟังชอบสาระดีๆในแนวพัฒนาตนเอง กฎแรงดึงดูด ศาสตร์ความสำเร็จทางด้าน เอ็น แอล พี ตอนนี้เรามีเปิดตัวหนังสือ eBook เล่มใหม่เป็น พรีออเดอร์ ชื่อหนังสือเกมเปลี่ยนชีวิตใน สามสิบ วันด้วยพลังจิตใต้สำนึก ในหนังสือเล่มนี้จะพาคุณเดินทางใน สามสิบ วันเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวคุณอย่างเป็นธรรมชาติให้กลายเป็นมนุษย์แม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังจิตใต้สำนึกของคุณผ่านกฎแรงดึงดูดและรู้วิธีการสื่อสารอย่างเป็นเนื้อแท้กับจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อสร้างฝันอย่างที่คุณต้องการ และเพื่อต้อนรับเดือนแห่งความรักและเป็นเดือนเกิด จี๊ดขอมอบสิทธิพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท และยิ่งไปกว่านั้นสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรก เราจะมี ออดิโอบุ๊ก ออกแบบเสียงสั่งจิต ซึ่งออกแบบให้เฉพาะเหมาะกับจิตใต้สำนึกของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้คุณฟรีเลยค่ะ และหากใครสนใจพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ